และประเภทความสัมพันธ์สุดท้ายที่เราเรียกว่า Twin Ray หรือแสงคู่แท้ หรือ Divine Twin Soul หรือเราเรียก Divine Companion นี่คือคู่แท้ขั้นสูงสุดที่หาได้ยากมาก เป็นคู่ที่ไม่ได้มาเพียงเพื่อรักกัน แต่เพื่อร่วมภารกิจทางจิตวิญญาณในการช่วยโลก หรือนำทางผู้อื่น เป็นความสัมพันธ์ที่มีพลังงานสูงส่ง สงบ ลึกซึ้ง และมักเกิดขึ้นเมื่อทั้งสองคนตื่นรู้แล้ว ตัวอย่างของคู่ประเภทนี้ คือคนที่ไม่ต้องพูดมาก แค่อยู่ด้วยกันก็รู้ว่าเป็นบ้านของกันและกัน รักกันอย่างไม่มีเงื่อนไข และสนับสนุนภารกิจฝ่ายตรงข้ามอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณรู้สึกว่าเขาคือเพื่อนในวิญญาณที่อยู่เคียงข้างคุณทุกชาติทุกภพ และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล นั่นล่ะค่ะ ทวินเรย์ แสงคู่แท้ของคุณ และหากคุณเคยสงสัยว่า แล้วคู่ของฉันล่ะ คือประเภทไหน ไม่ต้องรีบหาคำตอบค่ะ รายาจะค่อยๆพาคุณไปทบทวนตัวเองในบทถัดไป แต่ก่อนอื่น รายาอยากพูดถึงหัวข้อหนึ่งที่สำคัญมากในยุคนี้ นั่นคือ Gender Identity หรือเรื่องของเพศสภาพ ว่าความรักทางจิตวิญญาณนั้นมีข้อจำกัดทางเพศหรือไม่ และรายาอยากจะบอกว่า ความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่ว่าจะประเภทใด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศสภาพ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิง ชาย แอล จี บี ที คิว พลัส หรือไร้เพศ ความรักทางจิตวิญญาณสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะพลังวิญญาณ ไม่อาจแบ่งแยกเพศ แต่สะท้อนจากความสั่นสะเทือนภายในและพันธะในระดับจิตแท้